Sunsilk Co-Creation Present ผมลื่นพริ้วจนสุดปลายแล้วกลายเป็นดารา
อยากเป็นซุปตาร์ปะปะ ถอนสายบัวรอไปก่อนคนนี้ โอ้ยเครียดเครียดเครียดเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยเหงื่อตกเลยเนี่ยเหงื่อตกเพราะว่าผมสวยทุกคนเลยอ่ะแสดงว่าทุกคนได้ทำการบ้านเหมือนที่เราให้โจทย์เอาไว้ว่าหลังจากสระผมด้วย Sunsilk คุณต้องใช้ครีมนวดผมคุณก็จะลื่นตั้งแต่โคนจดปลายเนี่ยผลของการใช้ครีมนวดจริงๆเลยอ่ะดูจากแว่นขยายนี่ดูออกจริงๆเลยอ่ะทำให้พี่เอตัดสินใจยากมากเลยเนี่ยจะเอายังไง เห็นไหมสาวเทคนิคผมหยิกตาตรงเนี่ย มันจะส่องได้ไหมเนี่ยในคอมเนี่ย หน้าเราจัดการได้แต่ผมให้ Sunsilk เขาจัดให้ <sighs> ตอนนี้ต้องหยุดก่อนนะทุกอย่างห้ามมีการบันทึกภาพ พี่เอขอแบบทำการบ้านก่อนถ้าอย่างนั้นพี่เอแบบว่า สติแตกแน่ โอ้ได้แล้วครับสิบคนผู้เข้ารอบเฮ้ย หืดขึ้นคอเลยครับคัดเลือกสาวผมสวยที่ส่งใบสมัครมาออนไลน์ก็เข้ามาเยอะมากเพื่อจะให้พี่เอ เลือกเอาแค่สิบคนผู้ที่เข้ารอบนะครับโหได้มาทุกประเภทเลยประเภทเป็นนักร้องได้ประเภทเป็นดาราได้โอ้ย everything jingle bell แต่ทุกคนไม่ต้องเสียใจนะครับที่ไม่ได้มาสิบคนที่พี่เอคัดเลือกเพราะว่าคุณก็คือส่วนหนึ่งในการตามล่าหาสาวผมสวยเพื่อเป็นดารากันกับพี่เอนะครับสิบคนนี้รอรับสายจากพี่เอได้เลยนะครับ หนูเข้ารอบค่ะพี่เลือกค่ะ แม่นางผมหอมหรือเปล่าจ๊ะ อ๋อไม่ใช่ผมหอมแล้วผมอะไรจ๊ะอ๋อผมนุ่มเหรอจ๊ะนุ่มตั้งแต่โคนจดปลายนะจ๊ะโอเคจ้า โทรครบแล้วสิบคนขั้นตอนต่อไปเหรอ อย่าลืมติดตามนะครับคลิปต่อไปพี่จะเปิดตัวสาวทั้งสิบคนถ้าใครอยากดูว่าผู้หญิงทั้งสิบคนจะผมสวยขนาดไหนใช้ครีมนวดของ Sunsilk ทุกครั้งหลังสระผมทำให้ผมของคุณเนี่ยนุ่มพลิ้วตั้งแต่โคนจดปลายทุกคนต้องรอติดตามในคลิปตัวต่อไปนะครับ เรื่องหน้าพี่เอจัดได้แต่เรื่องผมอะต้องให้ Sunsilk เขาจัดให้นะครับและเจอกันโอเคพี่เอไปก่อนนะต้องไปสระผมแล้ว วันนี้พี่เอจะมาเปิดเผยสาวทั้งสิบคนนะครับที่พี่เอตามหามาด้วยความเหนื่อยยากลำบากอันแสนเข็ญทั่วทั้งประเทศไทย อยากเป็นซุปตาปะ